ก็ซ้อมมวยเสร็จมาทานข้าวกับอาจารย์โตโต้ อาจารย์ชื่ออะไรนะ
แกะครับแกะ
อาจารย์แกะเออดูดิลืมวิธีอาจารย์แกะ ครูมวยระดับประเทศไทยทั้งนั้นเลยแต่ละคน ผมภูมิใจได้มาทานด้วย ก็ก็เอ่ออันเนี้ย
เซิร์ฟเซิร์ฟนี่คือออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟก่อน
ออเดิร์ฟอ่าแหนมเนื้อ แหนมเนื้อ
แซ่บไร
อืมแซ่บหลายก็ แหนมเนื้อฮะ จัดมาก็ กับเหล้า แหนมเนื้อฮะนี่นี่มีพริกเครื่องเคียงอยู่นี่
อันนี้ยาชูกำลังครับ
แน่นอนนะ
นี่ยาชูกำลัง
สุราปรุงพิเศษ ปรุงโดยนายจุน
โอ้โหอร่อยมาก
จากนายจุนครับปรุงจากนายจุนปรุงมา
อืม
หงทอง
ทานกับอือหือกระเทียมกระเทียมเผ็ดดีอือหือ
หงทองหงสาอร่อย
นี่เป็นพริกแบบ
พริกพม่าครับเรียกพริกพม่า
พริกเนี่ยพริกทาง
พริกกะเหรี่ยงเนาะ
โนเขาเรียกอะไร
พริกกะเหรี่ยง
พริกไทยอีสานเราอ่ะ
พริกพวง
ทางแบบนครพนมอ่ะ
พริกพวง
หอมอร่อย สุดยอดนะย่างนะ แต่พริกนี่เผ็ดนิดนึง แต่รสชาติเยี่ยมฮะ เนี่ยกันโตโต้ก็ย่างด้วย เนี่ยฮะเห็นนี่
นี่ครับผมเด็กเสิร์ฟนี่ดูบ่อยก่อน
ไอ้ของพี่บางนะของพี่บาง
อืมครับ
พี่บางพี่บาง เนี่ย อือหือแหนมเนื้อสุดยอด
บาง
แหนมเนื้อเผา
ไม่บาง
ทานทานแก้มไก่นี้ก็ได้นะได้ไหม
ได้ครับได้
โอ้โหเนี่ยฮะทานใบบัวบก แก้ร้อนใน
แก้ช้ำใน
แกะอีกโอ้โห
พริกมวยใบบัวบกสดให้เป็นปี๊บ
แกะเนี่ยความหอมมันก็จะได้ความหอมของใบตอง
นี่หมู
พริกอันนี้หมูนะฮะ ยอดฮะ นี่คือหมูแดดเดียวทอด หมูแดดเดียวทอดแบบ เตาอังโล่เลย ครับ นี่หมูแดดเดียวคุณพี่ทำคนเดียวเลยฮะ
แดดเดียวไม่มีแต่ย่างเราก็ได้ย่างคอหมูย่าง
ย่างก็ได้นะครับทอดก็ได้อาจารย์โรโต้นี่สั่ง
เนื้อแบบเดียวนะ
อ๋อนี่เนื้อเหรอ
เนื้อครับเนื้อเนื้อ
อ๋อเนื้อโอ้โหเยี่ยมนะฮะ นี่ร้านอีสานครับนี่ปรุงอันนี้ปรุงอะไรครับ ก้อยหรืออะไรฮะ ก้อยหรือลาบครับเนี่ย
ลาบสูตร
ลาบสูตรนะฮะ สายโลนะฮะ
ได้เลยไม่ต้องเดี๋ยวไปโปรโมทในโซเชียล
อ่าอันนี้อะไรครับเนี่ย
พวกหมักพวกไข่ดันพวกอะไร
หมู ลิ้นหมูชิ้นจีหมู